ใช่ค่ะนะคะนอกจากนี้ของเหลวเองค่ะคุณเครื่องบินขา
ครับ เรื่องของเหลวนี่สำคัญ
liquid เนี่ยฮะของเหลวทุกชนิดหรือว่าสเปรย์ทุกชนิดนะคะที่
ครับ
ห้ามนำขึ้นเครื่องเนี่ยเขาจะมีไม่ใช่ว่าห้ามนำขึ้นเครื่องไม่ได้เลยขึ้นได้นะ
ครับ ห้ามเกิน100มิลลิลิตร
ใช่ค่ะขึ้นเครื่องในที่นี้หมายถึง carry on นะคุณคะ
carry on ถือขึ้นไป
แบบเนี้ยนำไปได้ค่ะใส่กระเป๋า luggage หรือ baggage นะคะแล้วก็
คือต้องโหลดใต้ท้องอย่างเดียว
โหลดไป ใช่แต่ถ้าคุณจะแบบ carry on ขึ้นไปค่ะครีมประมาณนี้นะคะต้องไม่เกิน100นะคะมี
มิลลิลิตรมิลลิกรัม
ใช่ค่ะมิลลิกรัมนะก็จะสามารถนำขึ้นเครื่องได้โดยที่คุณจะต้องนำใส่กระเป๋านะ
แพ็คให้เรียบร้อย
รวมกันใช่ค่ะนะ
นะครับรวมทั้งกระเป๋าแล้วห้ามเกิน 1,000 มิลลิกรัม
ใช่ค่ะเอาอันนี้ใส่ไปในอันนี้นะคะ
นะครับรวมทั้งกระเป๋าแล้วห้ามเกิน 1,000 มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรื่องพวกนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเกินแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่มะเหมียว
โดนยึดหมดเลยค่ะ
เอ้ยมันเอาไปทิ้ง
ค่ะ
นะอ่ะต่อไป
สำคัญอีกแล้วคุณคะ
โอ้อันนี้สำคัญจริงๆนะ
ฉันติดปกมือเหมือนเป็นเชียร์ลีดเดอร์เก่า
<laughs> สำคัญจริงๆนั่นก็คือเรื่องของยาประจำตัวยาประจำโรค
ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ย
ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรยาประจำตัวยาประจำโรค
ฉันไม่บอกฉันบอกคลิปต่อไป ไม่มีหญิงด้วยคุณคะเนี่ย
<laughs>
ต้องพกยาประจำตัวไปที่แพทย์สั่งใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าเป็นของเหลวนะคะเป็นของเหลวขออภัยค่ะเป็นคนราชบุรี
ครับ <laughs> มีเหนื่อยหน่อยๆนะไม่เป็นไร
เนย เดี๋ยว นะคะที่หมอนะคะแพทย์เนี่ยสั่งว่าต้องนำติดตัวไปได้ยื่นสายการบินมีเอกสารนะมีหลักฐานเขาก็ให้ค่ะนะคะ
ครับ นะฮะเดี๋ยวนี้หลายๆประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะสตริกเรื่องของจำกัดจำนวนยาด้วยนะครับอย่างประเทศล่าสุดที่ออกกฎหมายมาก็คือญี่ปุ่นนะครับที่จำกัดจำนวนยาว่าห้ามเกินเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเดินทางในทุกๆครั้งไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรต้องใช้ยาอะไรอย่าลืมนะครับเตรียมใบรับรองแพทย์ไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยังมีนะคุณบินบางประเทศเลยนะห้ามพาราเซตามอล
ครับ
ปวดหัวปวดฟันทำใจห้ามก็มีค่ะนะ
ใช่ใช่
แล้วแต่กฎหมายของประเทศนั้นๆนะต้องศึกษาก่อนเดินทาง
ถูกต้องครับ หลายๆประเทศมีเนาะนะครับอันนี้สำคัญจริงๆสำหรับยาประจำตัวเพราะว่าเราต้องใช้แต่ว่าพอมันเกินปริมาณของเขากลับกลายเป็นว่าไม่ได้ใช้เพราะเขายึดไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่และที่ขาดไม่ได้จริ
อันนี้ก็โคตรสำคัญเลย
งๆ
<laughs> คือว่าไงที่เราพูดกันมาเนี่ยสำคัญทุกข้อนะ
สำคัญสุดถึงแม้ไม่เที่ยวก็ต้องมีค่ะนั่นก็คือ
คืออะไร
money <laughs> นะ cash คุณคะจะเป็น cash หรือบัตรเครดิตเดบิตไปต่างประเทศคุณต้องมีนะคะสามอย่างนี้หรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะเงินสดสำคัญ
นะฮะ ใช่
นะคะ
ที่สำคัญคือต้องแยกกระเป๋าเก็บนะ
ใช่
อันนี้เป็นทริคเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าคุณนะคะเกิดโชคร้ายนะคะไปโดนมิจฉาชีพต่างแดนเนี่ยนะคะฉกกระเป๋าวิ่งราวกระเป๋านะคะ
ครับ ครับ ครับ
เงินอยู่ในกระเป๋าก้อนหนึ่งคือไปหมดเลยค่ะนะแต่ว่าถ้าเราแบ่งไว้ใส่กระเป๋ากางเกงนิดนึงกระเป๋าเสื้อนิดนึงสูทนิดนึงอย่างน้อยคุณยังมีเก็บไว้ให้ช้อปปิ้ง
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ผมยังโดนเลยนะครับขนาดผมเป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นคุณที่เป็นมือสมัครเล่นไม่รอดนะจ๊ะ
ว่าดิฉันนึกว่าดิฉันโดนคนเดียวค่ะ
เขาบอกว่าใครที่เป็นไกด์ยุโรปจะต้องเจอทุกคนและผมเจอแล้วพี่มะเหมี่ยวเจอแล้ว
ดิฉันเจอที่ลาฟายตประเทศฝรั่งเศส
ว้าวเจอยังไงพี่มะเหมี่ยว
ล้วงกระเป๋าคุณค่ะคือไม่ใช่กระเป๋าเงินนะกระเป๋ากางเกงดิฉันเนี่ยค่ะ
โอ้ล้วงเข้าไปเลยเหรอ
ใช่
ว้ายผมไม่กล้าล้วงหรอก
ดีนะวันนั้นสะอาดไม่เหม็นหมายถึงกางเกงดิฉันไม่เหม็นซักมาก่อนเย็นจังเลยรู้สึกดีแต่แปลกอ่ะจับไปปุ๊บค่ะนะคะก็เรียบร้อยค่ะหมดกันนะคะ
ของผมก็หมดที่กรีซนะฮะที่กรุงเอเธนเลยแล้วหมดเลยนะครับในกระเป๋าเป็นเป้ backpack นะอันนั้นก็เรียบร้อยแต่โชคดีที่ว่าผมมีกระเป๋าส่วนตัวที่เน้นติดกับตัวตลอดเวลาจึงเหลือเงินและพาสปอร์ตกลับบ้าน
แต่อย่าชะล่าใจไปอย่างที่คุณเครื่องบินบอกว่ากระเป๋าที่คาดด้านหน้าเนี่ยค่ะดิฉันก็เจอมาแล้ว
โดนกรีดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพาสปอร์ตแล้วก็เงินไปหมดเลยคุณขานะคะดังนั้นอย่าไว้ใจนะ no more minute คุณต้องแบบนะคะ be careful มากๆเลย
ครับเรื่องพวกนี้สำคัญจริงๆเนาะวันนี้เราก็คงได้คุยกันพอสมควร
ใช่ค่ะคุณบินเงินน่ะไม่ใช่เอาเงินไทยไปอย่างเดียวนะคะคุณ ไปประเทศไหนแลกเงินประเทศนั้นนะคะ
ไปยุโรปถือเงินบาท
บอกเลยว่าคุณจะน้ำตาเล็ดใช้ไม่ได้
ไม่มีเงินนะจ๊ะเท่ากับคุณมีเงินเป็นศูนย์ทันที
ใช่ค่ะ
นะครับ
ดังนั้นการแลกเงินดิฉันแนะนำค่ะ rate ที่ถูกๆเลยนะคะดิฉันแนะนำว่า Super Rich ค่ะ
Super Rich อ๋อแต่ปัจจุบันนี้ง่ายที่สุดในการแลกเงิน ปัจจุบันนี้จะมีบัตรของธนาคารต่างๆที่แลกในเอาเงินเข้าไปแลกในธนาคารได้เลย แล้วก็เก็บไว้ในนั้น rate ใกล้เคียงกับ Super Rich มากหลายๆทุกธนาคารตอนนี้เริ่มมีแล้ว
value สีแดงก็โอเคค่ะอันนี้ไม่ได้ให้เครดิตใครนะคะ
เราไม่ได้ตังค์นะแต่ถ้าอยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็เรียนเชิญนะจ๊ะ
ค่ะยินดีค่ะนะคะก็แลกได้ที่ไหนค่ะนะสะดวกเลยก็ที่ Super Rich ก็จะมีที่ราชดำริค่ะนะคะตรงข้าม World Trade
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่า Super Rich มีหลายที่มากเลยนะ
ใช่สะดวกเลยก็คือสนามบินค่ะคุณคะ
ถูกต้อง
สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
แต่ นะครับต้องใช้คำว่าแต่สำหรับสนามบินเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นแหล่งที่คนจะเป็นที่สุดท้ายก่อนจะขึ้นเครื่องและจะไปนิยมแลกกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่โทรไปจองเขาก่อนผมบอกเลยว่าไม่เหลือ
บางครั้งไม่เหลือจริงๆ
นะครับอันนี้ต้องแจ้งเอาไว้ก่อนเนาะยิ่งตัวอย่างพวกประเทศที่ใช้เงินแปลกๆนะฮะประเทศที่คนไม่ค่อยเดินทางนะครับเงินพวกนี้จะน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องโทรไปจองเอาไว้ก่อนสำหรับที่สนามบิน
มิฉะนั้นคุณจะต้องใช้เงินสกุลเพื่อนนะคะ
ก็คือยืมเพื่อนเอา โอเค
ค่ะ
นะในส่วนของ episode แรกนะครับเรื่องของการแนะนำตัวผมบอกเลยว่าคงทำให้ทุกท่านได้รู้สึกว่ามีความรู้เพิ่มมากขึ้นไม่มากก็น้อยแหละ
ใช่ค่ะเราหวังอย่างนั้นนะคะเราสองคนก็จะยินดีที่จะทำใน EP ต่อๆไปนะคะ
แน่นอนครับแต่อย่างที่ผมบอกไปในส่วนของคลิป ของพวกเราไกด์ป่วนชวนท่องโลกเนี่ยนะครับนะเราจะมีมาเรื่อยๆนะครับนะเราจะมีมาเรื่อยๆแล้วก็จะเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆช่วงแรกๆต้องบอกก่อนในช่วงคลิปแรกๆในส่วนของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
episode แรกๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเดินทาง
ค่ะ อืม
จะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวจะเป็นเรื่องของทั่วไปสัพเพเหระที่ท่านจะต้องรู้ก่อนจะเดินทาง
ใช่ค่ะ นะคะ
หลังจากนั้นล่ะ
เราก็จะมีเรื่องของการแนะนำว่าคนที่ไม่มั่นใจภาษาอังกฤษแล้วไปเจอตม.ถามฉันจะตอบเขายังไงไม่ต้องเกรงค่ะเดี๋ยวมา
โอ้
episode หน้านะคะ
เนาะนะครับในแต่ละ episode จะมีความรู้เข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
แน่นอนครับคุณดูของเราจบดูรายการเราจบในทุก episode คุณสามารถเดินทางได้เองโดยทันที
ใช่ค่ะเกลียดพิธีกรสองคนไม่ว่าแต่อย่าเกลียดรายการนะคะ
ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
บ๊ายบายัค่ะสวัสดีค่ะ
บ